สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์ชาแนลอีกแล้วพี่น้อง ยายทิพย์หลังจากเลิกงานมา ยายทิพย์สิพามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศครึ้มพี่น้อง ครึ้ม มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลย มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลย บรรยากาศรอบบ้านยายทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ ครึ้มพี่น้องครึ้ม หมอกหลายหลาย หมอกหลาย หมอกหลาย ครึ้มครึ้ม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปไสก็มีแต่หมอก เดี๋ยวไปตรงไหนก็มีแต่หมอกแต่ควัน หมอกเต็มไปหมดเลยพี่น้อง แจ้งแล้วพี่น้อง แจ้งแล้ว ยายทิพย์ก็เลิกงานมา 6 โมงเช้า ครึ้มบ่พี่น้อง ครึ้มพุ้นน่ะ มองออกไปนอกทุ่งนาพุ้น เห็นแต่ฮูโซโว เห็นบ่พี่น้อง ทุ่งนาพุ้น ได้ยินเสียงไก่ขันบ่พี่น้อง บ้านยายทิพย์เลี้ยงไก่เด้อค่ะ <laughs> ห้ามบ่ให้ขันบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเนาะ ต้องเข้าใจเด้อพี่ยูเด้อ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติเด้อจ้าเด้อ บ่ได้ไปเลียน ลอกเลียนผู้ใดมาเด้อจ้า ของจริงเด้อค่ะนี่ ยายทิพย์เลี้ยงไก่จ้า ห้ามบ่ได้จ้า ยายทิพย์ว่าสิพาย่างไปถ่ายทุ่งนาไปบ่ได้หมาเห่าพี่น้อง หมาเขาเจ้าเลี้ยงไว้หลาย เขาเจ้าเฝ้า เอาหมามาเฝ้าบ่อปลา ยายทิพย์เลยบ่กล้าย่างลงไป เอาถ่ายแต่เลาะบ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายแต่เก่าๆ หลายก็เซ็งเนาะพี่น้องเนาะ จักสิไปถ่ายไส มีแค่นี้หม่องถ่าย ไก่มันตื่นขึ้นมาแล้วมันก็เข้าไปหากินในป่าพี่น้อง เข้าไปหากินในป่าในดงแยกกันไป แยกย้ายกันไป อันนี้ก็เฝ้ารถย่านแต่รถหาย <laughs> เฝ้ารถย่านแต่รถหายเด้นี่ก็ได้ เอาอีกตัวหนึ่งไปไสเนาะ บ่แม่นไปลักออกลูกแล้วบ่เนาะบัดนี้ โอ้ พุ่น นั่งอยู่เทิงโต๊ะพุ่น คุณเธอ คุณเธอนั่งอยู่เทิงโต๊ะพุ่น ว่ามันไปลักออกลูกแล้ว ไก่น้อยก็หาทางเข้าบ่พ้อ หาทางเข้าหาแม่บ่พ้อ เหลืออยู่สี่ห้าตัวหนึ่ง ไปใส่อีกตัวหนึ่ง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดมันหกตัว มันไปใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ ไก่น้อยยายทิพย์ รอบบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายรอบบ้าน หน้าบ้าน หลังบ้านให้เบิ่ง นี่ก็คือบ่อกบยายทิพย์ หัดเลี้ยงพี่น้อง หัดเลี้ยง เป็นท่าบ่ บ่เป็นท่าก็สิได้เซาเลี้ยง บ่เป็นท่าก็สิได้เซาเลี้ยงมัน รอบบ้าน รอบบ้าน แฮงแจ้งแฮงหมอกหลายพี่น้อง แฮงแจ้งแฮงหมอกหลาย เฮ็ดน้ำเหี่ย สิได้เอาน้ำมาใส่ใหม่เด้อพุ่น น้ำท่วมถิ่มหมดเลย คุณเธอ ยังบ่ออกน้องอยู่บ่คุณเธอ หึ คุณเธอยังบ่ออกน้องอยู่บ่คุณเธอ ตอนใดสิออกน้องคุณเธอ ว่าแต่เอารถมาจอดเด้พี่น้อง มานั่งเฝ้าไว้โลด ว่าตั้งแต่เห็นกันขี่รถมาจอดไว้ เฝ้ารถอย่างดีเลย จักหน่อยก็นะเฝ้าไก่แต่ว่านี่ เฝ้าไปเฝ้ามา สิไปหยอกเขา เขาสิจิกตาเอา <laughs> ยายเทียยายทิพย์เห็น ยายทิพย์หัวขวัญ หัวขวัญหมา หัวขวัญไก่ สิไปหยอกไก่ ไก่สิจิกตาเอา หัวขวัญเลยยายทิพย์ มันพากันหากินอยู่ในป่าพุ้นพี่น้อง พากันหากินอยู่ในป่าพู้น ไก่ยายทิพย์ ตื่นขึ้นมาก็เข้าในป่าเลย เห็นบ่พี่น้อง ทางโซวอมา เห็นบ่ ทางลงไปท่งนาเขาเจ้า สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า